ครับวันนี้มีคนบอกว่าฉันก็มีเรื่องราวนี้เหมือนกันชื่อคุณเล็ก
อืม
ห้าสิบหก
โอ้
ปีครับเป็นแม่บ้านนะครับเขาบอกว่าซื้อเซ็ตโกเซรั่มของเราเนี่ยที่นำเข้าจากเกาหลีเนี่ยจบครบในเซ็ตเดียวนะครับแต่ใช้แค่เซรั่มอย่างเดียวเลย ตัวอื่นไม่ใช้เหมือนกันครับเขาบอกว่าเขาอยากออกทีวีเหมือนกันเอาก็จัดให้เลยเอามาออกทีวีนะครับซึ่งวันนี้ทุกคนรู้สคริปต์ผมอยู่แล้วครับเพราะว่าตัวเซรั่มของเราเนี่ยนะฮะคือมันจะมีไซส์แบบนี้เนี่ยก็คือ สามสิบมิลลิลิตร สิบห้ามิลลิลิตร เราเคยจ่ายเงินกันมาทั้งชีวิตครับสามร้อยเก้าสิบบ้างเจ็ดร้อยบาทบ้างใช้ได้ประมาณสองอาทิตย์ห้าวันเจ็ดวันไม่เกินเดือนก็หมดแล้วนะครับแต่เราเนี่ยทำไซส์หงำขึ้นมาให้มันมิดซีรีส์คือแบบนี้เลยนะฮะบางมิดเงาแบบนี้เลยซึ่งขวดนี้เนี่ยหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใช้ได้ห้าเดือนเราบอกไปแล้วว่าเราขาย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แต่เดี๋ยววันนี้มีทั้งลดราคามีทั้งของแถมทวนความจำนิดนึงครับคือ สิบห้ามิลลิลิตร เนี่ยประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันดูดสองทีหมดแล้วนะฮะสามสิบมิลลิลิตร ดูดได้ประมาณสามอาทิตย์หมดแล้วแต่ว่าของเราครับนี่หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใช้ได้ห้าเดือนไปเลยแล้วจ่ายเงินเนี่ยเท่ากันแต่วันนี้บอกเลยว่าถูกกว่าทุกประตูเลยนะครับซึ่งตัวนี้ยังคงอุดมไปด้วยในส่วนของไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากประเทศเกาหลีใต้นะครับเพราะว่าไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยเป็นธาตุโปรตีนอะมิโนเดียวที่คล้ายกับผิวหน้ามนุษย์พอทาไปมันก็จะเติมเต็มนะครับผสมกับทองคำที่ทำให้ผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะฮะซึ่งตอนนี้
อืม ครับ
เป็นวินาทีที่คนรอคอยนะครับก่อนจะไปแกะหน้าพี่จอห์นสันครับให้ไปดูภาพเมื่อครึ่งปีที่แล้วนะครับนี่คือจอห์นสันที่ทั้งบริษัทอามาโดจัดประชุมใหญ่เลยคือริ้วรอยตามวัยอ่ะอายุสี่สิบขึ้นมาขนาดนี้ผมบอกว่าไม่เอามาออกทีวีแล้วเดี๋ยวขายไม่ดีลูกห้าคนนี่กินนมเยอะด้วยนะฮะต้องใช้เงินเยอะนะฮะก็เลยบอกจอห์นสันเอ้ยอาทาตัวนี้ไปแล้วกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยที่เราแถมฟรีครับใช้ตัวนี้เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกครับเพราะว่าตัวนี้เป็นมาร์กหน้าคอลลาเจนครับเชิญพี่จอห์นสันแกะสดๆได้เลยครับ
โอ้โห โอ้ ครับ ครับ ถ้าเกิดว่าแกะสดมาแล้วหน้าย่นเหมือนเดิมอายทั้งประเทศเลยนะคุณเชนเอางี้กันผมมั่นใจฮะใช้มาสักระยะแล้วนะฮะเป็นยังไงครับมาดูกันครับอ
<laughs> เอาลองดูลองดู นี่
ื
นี่นะฮะให้พี่จอห์นสันเล่าหน่อยว่าใช้ตัวโกเซรั่มแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
มชุ่มชื่นนะ คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้ผมก็เป็นแฟนคลับตัวนี้แหละคือภรรยาสั่งไปใช้ครับแล้วปรากฏว่าผมขโมยเขามาใช้แป๊บเดียวหมดขวดครับภรรยาด่าบอกให้สั่งมาคืนครับพออามาโดทำตัวไซส์ใหญ่ขึ้นมานี่โอ้โหนี่ประทับใจแล้วผมโกโบกใช้นะคือทั้งหน้าทาเคลือบไปแบบนี้ครับผมแล้วนี่ฮะหลังจากใช้ก็คือริ้วรอยหายไปตอนนี้ในวัยสี่สิบปีของผมกลับไปเล่นละครคือช่างหน้าทักเลยว่าทำไมหน้าเหมือนเดิมเลยคุณเชน
อืม เออ เออ อ่า ครับ เออ นี่นี่ขนาดสี่สิบปีเล่นละครมาสามสิบเรื่องนะผมเจอพี่จอห์นสันตั้งแต่ยังเดินตลาดนัดวัดไร่ขิงอยู่เลยนะฮะตอนนี้หน้าเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ครับ ถูกต้องครับ